DNAKE Thailand สวัสดีครับ วันนี้เรามีตัว Access Control นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดของ DNAKE มาแนะนำเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอ ทัชสกรีนนะครับ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว เป็นระบบ Android นะครับ ตัวนี้เป็น Access เป็น Face Scan เป็น Access Card นะครับ PIN Code Application นะครับ ได้หลายอย่างเลย เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีไม่ได้ add หน้าหรือ add การ์ดไว้ เราก็ใส่รหัสเป็น PIN code ตรงนี้นะครับ กดไปเลขที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็กดเปิดล็อกประตู ถ้าเรา add หน้าไว้เราก็แค่เปิดฟังก์ชันที่เป็นรูป Face Scan นะครับ แล้วก็สแกนหน้าเข้าตึกไปเลย เจ้าของบ้านเดินมาเอาหน้าส่องเข้าตึกไปเลย ถ้าคนมาติดต่อก็กดโทรเป็น video door phone ได้นะครับ หรือถ้ามีการ์ดก็ใช้การ์ดแตะ คือรุ่นนี้นะครับรองรับใบหน้าได้เยอะมากๆนะครับได้ถึง หมื่น ใบหน้าด้วยกัน แล้วก็รองรับการ์ดได้ หนึ่งแสน การ์ด เป็นวิดีโออินเตอร์คอมก็คือเหมาะกับพวกคอนโดมิเนียมอพาร์ตเมนต์นะครับ หรือว่าออฟฟิศสำนักงานที่เรามีแบบหลายแผนก ถ้าใช้ในออฟฟิศเราจะตั้งเป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่ง กดไปโทรแผนกบัญชี กด หนึ่งหนึ่งสอง โทรไปที่แผนกบุคคล หรือถ้าเกิดกลัวจำตัวเลขตรงนี้ไม่ได้ปริ้นสติกเกอร์มาแปะด้านข้างได้นะครับ หรือเราเพิ่มไปตัวที่ Contact นะครับ มันก็จะเพิ่มเป็นคล้ายๆเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วเขียนตั้งชื่อไว้บุคคลการเงินนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ กดโทรจากตรงนี้ได้ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวมาลองกดโทรดู ผมจะลองกดโทรไปจอที่หนึ่งนะครับ ผมเซตไว้เป็นหนึ่ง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  สัญญาณได้ถูกส่งมาที่ตัวจอนะครับ แล้วก็รับสายพูดคุยเปิดประตูได้นะครับ หรือเราจะกดโทรมาเป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองนะครับ โทรไปอีกห้องหนึ่งหรือแผนกอีกแผนกหนึ่ง มันก็จะส่งสัญญาณแยกกันมานะครับ เนี่ยครับ คือวิธีการใช้งานง่ายมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาที่ DNAKE Thailand หรือตัวแทนจำหน่ายของเราทั่วประเทศเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ